สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีเช้าวันหวยออกครับทุกท่านมาครับมาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกัน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของศิษย์เก่าวอน สูตรคำนวณเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ มาลุ้นกันครับสี่จะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดคาน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด งวดก่อนได้เก้าหลุดไปนะครับหวยออกศูนย์สี่สี่สามสอง มาต่อกันที่แนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นสามตัวของแอด Pimmy สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดทุกท่านหกเจ็ดแปด วันที่ก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ สิบหกทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดคนล็อกเลขงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สี่ห้าหกก็มีเลขสี่ เข้าสิบกับหน่วย งวดใหม่ได้ ห้าหกเจ็ดทุกท่านห้าหกเจ็ดแค่แนวทางเท่านั้นนะครับควรพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนนะครับเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์อภิโชค สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่ได้สองสี่ห้าหกนะครับสองสี่ห้าหก งวดก่อนหลุดไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่นนะครับ เลขเด่นที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือเจ็ดกับแปดทุกท่านเจ็ดกับแปด แล้วก็จะมีเลขชุดมาให้เป็นแนวทางด้วยอยู่ด้านล่าง ชุดที่ เด่นเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ชุดที่เด่นแปดก็จะมีแปดสอง แปดสาม แปดห้าแล้วก็เจ็ดแปด วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่น มาต่อกันที่แนวทางครบบนของอาสายลมเหนือ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวดับของอาจารย์ได้แปดกับเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาเลขเด่น เหนือใต้ที่คำนวณได้ก็คือสามกับสอง ลงไปล่างทั้งสองนะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่อาจารย์ให้ใบนี้มาทุกท่านให้ใบนี้มา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับ สถิติโดยรวมนะครับเลขเด่น เหนือใต้เข้าทั้งหมดเลยทุกท่านหกงวดหลังสุด ตัดไปครับ อาจารย์ให้เป็นตัวหนังสือมานะครับขออนุญาตอาจารย์เจ้าของข้อมูลแบ่งปันแล้วก็พิมพ์เป็นตัวเลขให้คุณผู้ชม ด้วยนะครับ ตัวเลขของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับได้แปดกับเจ็ด สามตัวได้สี่ เก้า แปด สี่ หก เจ็ด ห้า หก แปดแล้วก็สี่ หก แปดทุกท่าน ผมก็ได้พิมพ์ตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมตามนี้นะครับ เด่นเหนือใต้ของอาจารย์ได้แปดกับเจ็ด ชุดสามตัวที่ชอบก็อยู่ด้านล่างนะครับสี่ชุด ตามนี้นะครับแนวทางของแอดพนัชกร มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อยของแอดชายกูลอาจารย์จะมีสูตรมาให้ทั้งหมดสามสูตรนะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสองสูตรสามช่องนี้ตัวชนของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรหลักร้อยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดทวันรัตน์ ใบนี้โครงสร้างร้อยสิบหน่วยบน สูตรคำนวณหลักร้อย ของอาจารย์ได้หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม แล้วก็หลักสิบของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้า เจ็ด สอง หลักหน่วยของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สาม แปดนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอเอาไปต่อยอดนะครับถ้าไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาก็จะเป็นอีกสี่ใบนะครับผมรวมมาให้ด้วยกันเลยทุกท่าน บนฝั่งทางซ้ายเด่นสิบหน่วยบนของอาจารย์ คำนวณได้หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แล้วก็บนฝั่งทางขวา สิบหน่วยล่างได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ล่างซ้าย หน่วยล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด หก แปด สาม แล้วก็หลักสิบล่างของอาจารย์ใบนี้ คำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง แปดนะครับ แนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์ ต่อมาจะเป็นแนวทางสมุดบันทึกเป็นข้อมูลชุดสามตัวเหนือนะครับ แนวทางของอาจารย์ ที่ทำได้ก็ตามนั้นเลยถูกทันงวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้ สูตรก็จะอยู่ด้านล่าง เลขเก้าหนึ่งศูนย์หกแปดสอง ชุดที่อาจารย์มัดก็ตามนั้นนะครับ แนวทางสมุดบันทึก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบบนคู่คี่ของแอดโจอี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขคู่ งวดใหม่ได้เลขคี่นะครับหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ต่อมาก็สนของอาจารย์นะครับ งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่ศูนย์สามห้างวดที่ผ่านมามีเลขสี่ ถัดมาก็สนเคเค งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์สามนะครับหนึ่งสองสี่ห้าศูนย์สาม งวดก่อนสูตรนี้หลุดนะครับไม่มีเลขสี่ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณคู่โต๊ดบนของแอดนาอ้วน งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ อาจารย์คำนวณได้แปดห้าหนึ่ง เลขชุดก็หลุดนะครับใกล้เคียงที่สุดก็จะมีศูนย์สี่เข้าคู่โต๊ด ตรงนี้ได้ห้าศูนย์สี่นะครับผิดไปตัวเดียว สองงวดหลังสุดตามที่เห็นนะครับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณคู่โต๊ดของอาจารย์ได้เก้าสามสี่นะครับเก้าสามสี่ สองตัวก็มีสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามนะครับสามตัวได้สี่สามศูนย์สี่สามหนึ่งแล้วก็เก้าสองศูนย์ แนวทางของแอดนาอ้วน ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนของแอดนินางวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ อาจารย์ให้มาจริงนะครับแต่ว่าผมลงให้ไม่ทัน มีเลขสี่อยู่ทุกท่านสี่เข้าสิบกันหน่วย งวดใหม่ได้สองสามห้าเจ็ดนะครับสองสามห้าเจ็ด แนวทางสอนอบทเลขเด่นสี่ตัว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดรัฐเกตแก้วสิริใบนี้เป็นสูตรคำนวณ เด่นสอนอบนนะครับหรือว่า ลุ้นมาครบสองตัวบน ตัวเลขของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดเก้าทุกท่านศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดเก้า ถัดมาก็สอนอบนของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ดรูปภาพทุเรียนเลขเด่นสองตัว อาจารย์คำนวณได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด งวดก่อนสูตรนี้หลุดไปนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์ให้มาจริงนะครับแต่ว่าผมลงให้ไม่ทัน คำนวณได้สองกับเจ็ด สองก็มานะครับหวยออกสาม สอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้หกกับเก้าทุกท่านหกกับเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขท้ายสองตัวของอาจารย์ทุกท่านใครถามหาสูตรนี้ แคปหน้าจอให้ไวนะครับ ต่อมาก็สองท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ สองตัวเหนือ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ แนวทางของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด วันที่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน ต่อมาครับเด่นสอนอบนสูตรนี้ของแอดรัฐเกตแก้วสิรินะครับอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับแปด ต่อมาก็ สอนอล่างสูตรนี้คำนวณได้แปดกับศูนย์นะครับแปดกับศูนย์ ถัดมาก็เด่นล่างปักเทียนชัยของอาจารย์อภิโชค งวดที่ผ่านมากลับมาเดินต่อนะครับเข้าสองตัวเลยทุกท่านมีสองกับสาม หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป งวดใหม่สูตรเต็มของอาจารย์คำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ตัวเด่นก็คือสาม ห้า หก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ